สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนมกราคม พุทธศักราช 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโซ่พิสัย การเรียนรู้ตลอดชีวิต วันที่ 8 มกราคม 2567 นางสาวจุฬาลักษณ์ สารธิราช ได้รับมอบหมายนิเทศศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนกลุ่มการแปรรูปผลิตภัณฑ์จากต้นคล้า ณ บ้านพัฒนาพร ตำบลหนองพันทา อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ การเรียนรู้เพื่อพัฒนาตัวเอง วันที่ 8 มกราคม นางสิริยา อินยู่ ครูอาสาสมัครได้รับมอบหมาย เข้าร่วมโครงการเชิงปฏิบัติการส่งเสริมการบูรณาการกลไกขับเคลื่อนการกระจัดความยากจน ณ ห้องประชุมหมื่นขุนพล ชั้น 2 ที่ว่าการอำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ การเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ วันที่ 6 มกราคม 2567 นำโดยนางปิยพร เชื้อคำเพ็ง ผอ.สกร.อำเภอโซ่พิสัย จัดกิจกรรมโครงการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติดระดับอำเภอ ณ สนามกีฬาโรงเรียนอนุบาลโซ่พิสัย อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 10 มกราคม 2567 นำโดยนางปิยพร เชื้อคำเพ็ง และคณะบุคลากรคุณครู เข้าร่วมโครงการแข่งขันกีฬาสัมพันธ์ สร้างสรรค์สามัคคีมีทักษะวิชาการต่อต้านยาเสพติด บึงกาฬเกม 2567 ณ สนามกีฬาสถานีตำรวจภูธรเมืองบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 16 มกราคม 2567 เข้าร่วมกิจกรรมวันครูครั้งที่ 68 ประจำปี 2567 ณ หอประชุมพุทธวิโมกข์ โรงเรียนโซ่พิสัยพิทยาคม อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 13 มกราคม 2567 นำโดยนางปิณพร เชื้อคำเพ็ง พร้อมคณะบุคลากรคุณครู ร่วมจัดกิจกรรมโครงการเปิดโลกทัศน์ด้านการเรียนรู้สู่อนาคตใหม่ ณ โรงเรียนอนุบาลโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ ระหว่างวันที่ 19 ถึง 21 มกราคม 2567 เข้าร่วมการแข่งขันกีฬาสกร.ภูธานีเกม ณ สนามกีฬาโรงเรียนอนุบาลวิศิษฏ์อำนวยศิลป์และโรงเรียนบึงกาฬ จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 27 มกราคม 2567 นางปิยพร เชื้อคำเพ็ง ผอ.สกร.อำเภอโซ่พิสัย เข้าร่วมรับฟังการมอบนโยบายอธิบดีส่งเสริมการเรียนรู้ ณ ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี จังหวัดหนองคาย วันที่ 30 มกราคม 2567 นำโดยนางปิยพร เชื้อคำเพ็ง พร้อมคณะคุณครู ออกนิเทศบ้านหนังสือชุมชนของสกร.ตำบลโซ่ สกร.ตำบลบัวตูม สกร.ตำบลหนองพันทา และสกร.ตำบลเหล่าทอง อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ วันที่ 31 มกราคม 2567 นำโดยนางปิยพร เชื้อคำเพ็ง พร้อมคณะคุณครู ออกนิเทศบ้านหนังสือชุมชนของสกร.ตำบลสีชมพู สกร.ตำบลถ้ำเจริญ สกร.ตำบลคำแก้ว และสกร.บ้านโคกงาม อำเภอโซ่พิสัย จังหวัดบึงกาฬ ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอโซ่พิสัย ขอจบการรายงานไว้เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณและสวัสดีค่ะ